เวลา เก้านาฬิกาเจ้าพ่อทุกพระองค์ประทับร่างทรงนำพระพุทธรูปเทวรูปเจ้าพ่อเขาตกวัตถุมงคลกงเหลงธงติดรถปีนบันไดหิ้งทำพิธีปลุกเสกเพื่อมอบให้แก่สาธุชนผู้มีจิตศรัทธานำไปกราบไหว้เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวและเจ้าพ่อปีนบันไดหิ้งเพื่อสะเดาะเคราะห์ให้แก่สาธุชนวันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาเก้านาทีทำพิธีลงหลักไฟ
ครับตั้งขบวนเลยนะครับ
ไฟเวลาสิบแปดนาฬิกาพิธีเปิดการแสดงต่างๆจาก
ขบวนธงอวยพรนะครับ ก็ ได้รับการสนับสนุนจาก
รอบโรงและ
วิทยาลัยพยาบาลพระพุทธบาทนะครับ
การ เจ้าพ่อเขาตกบรรเลงเพลงโอ้เสียงเพื่อให้
ทุกคนนั้นมาด้วยใจกันจริง ๆนะครับ
แก่สา
นะครับ นี่นี่แหละครับนักศึกษา
การแสดงมหกรรม
พยาบาล วิทยาลัยพยาบาลพระพุทธบาทนะครับ มาด้วยใจนี่ปีหนึ่งนะครับ ปีหนึ่ง ปีหนึ่งคือปีแรกนะครับ ยังไม่เคยมานะครับนี่ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ อย่าลืมถ่ายรูปเก็บเอาไว้เป็นอนุสรณ์นะครับว่า